สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ วันนี้เป็นคลิปแรกครับที่มาพูดคุยกับท่านผู้ชมที่บ้านพักของผม หลังจากกลับจากจังหวัดเชียงใหม่ เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทานข้าวทานปลาเรียบร้อยแล้ว ก็เอาของดีมาฝากกับท่านผู้ชมครับ ซึ่งของดีที่ นำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้เป็นธรรมบรรณาการ จากร้อยตำรวจเอกวีระชัยเครือนวลหรือว่าหนานชัย ใจอาสา ฮ้องเป็นภาษาพื้นเมืองว่าหนานใจใจอาสานะครับ ของดีที่ หนานใจใจอาสานำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ โดยผมขออนุญาตเป็นตัวแทน มานำเสนอกับท่านผู้ชม ก็คือเรื่อง พิธีการพิธีกรรม เป็นหนังสือเล่มนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการพ่ออาจารย์ พ่อนานทั้งหลาย ที่ได้สั่งจองหนังสือ บทสคริปต์พิธีการต่างๆ ผ่านหนานชัยไปนะครับ ซึ่งทราบว่าหนานชัยก็แจ้งความคืบหน้าให้ผมทราบเป็นระยะระยะก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้ช่องรุ่งสารดี และก็เป็นกำลังใจให้กับหนานชัยใจอาสา ด้วยการบูชาชุดสคริปต์พิธีกรรมต่างๆท่านที่ได้รับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับลองไป ศึกษา และก็ นำไปปฏิบัติดูนะครับบทสคริปต์พิธีการต่างๆในวันนี้ครับพิธีการพิธีกรรมนั้นเป็นหนังสือเล่มที่2ที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ชม เป็นหนังสือที่อัดแน่นด้วยสาระจริงๆภายในหนังสือเล่มนี้ครับท่านผู้ชม เป็นคำแนะนำแต่ละพิธีพร้อมกับภาคปฏิบัติ จะมีเนื้อหาอยู่สองส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือ เขาเรียกว่า ส่วนเตรียมการ ส่วนที่สองก็คือวิธีการปฏิบัติ ในหนังสือเล่มนี้ บรรจุด้วยพิธีกรรมต่างๆที่สำคัญสำคัญ อยู่30พิธีครับท่านผู้ชม 30 พิธีแน่นๆ แล้วก็แต่ละเรื่องนั้นไม่ได้ยาวนะครับ มีคำแนะนำเล็กน้อย ไปสู่ภาคปฏิบัติ และภาคปฏิบัติเนี่ย จะมีคำบูชา คำถวาย หรือว่าคำที่จะต้องใช้อย่างไร เตรียมไว้ให้พร้อมแล้วในหนังสือเล่มนี้ ท่านสามารถพออ่านจบปุ๊บ ไปปฏิบัติได้ทันทีเลยนะครับ บางพิธีก็มีบทสคริปต์ตัวอย่างเอาไว้ให้ด้วย วันนี้ยกตัวอย่างในหน้าที่ 8 พิธีตักบาตรครับท่านผู้ชม ในพิธีตักบาตรหน้าที่ 8 นะครับ หน้าที่ 8 พิธีตักบาตร จะมีส่วนของ การเตรียมการ การเตรียมการก็จะมีการบอกว่าการตักบาตรควรจะเตรียมอะไรบ้าง นะครับ มีตัวอย่างให้ หรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะเตรียมของนอกเหนือจากที่ทำเป็นตัวอย่างนี้ก็ได้ ตามแต่เห็นสมควรตามแต่ท่านพิจารณาเลย ขั้นที่สองก็คือการปฏิบัติ การปฏิบัติก็มีคำกล่าวให้ด้วยนะ ผมยกตัวอย่างเช่นก็บอกว่า การปฏิบัติ ยกของตักบาตรขึ้นจบ เสมอศีรษะ แล้วอธิษฐานว่า อิมินาปะนะ ทาเนนะ มาเมทาลิทิยังอาหุ นัตถีติวจนังนามะมาอาโหสิภวาภเว ด้วยผลทานนี้ ขอความยากจนเข็นใจ อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยคำว่าไม่มี ก็ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติเทอญ นี่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง อิทังเม ทานังอาสวัคขยาวหังโหตุ ขอผลทานของข้าพเจ้านี้ จงเป็นปัจจัยให้ถึงความสิ้นไปแห่งทุกข์ทั้งปวงด้วยเทอญ แล้วก็ตักข้าวใส่บาตร และใส่ของอื่นๆตามลงไปแล้วประนมมือไหว้ ถ้าตักบาตรพระหลายรูปติดต่อกันก็ไหว้เฉพาะตอนสุดท้าย มีคำแนะนำนะครับ กรวดน้ำหรือตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้บุพการีชนเป็นต้น แล้วก็มีหมายเหตุไว้เล็กน้อยด้านท้ายครับท่านผู้ชมในพิธีตักบาตร ในส่วนของหมายเหตุเขาว่าอย่างไง ในส่วนของหมายเหตุพิธีตักบาตร บอกไว้อย่างนี้ครับ ผู้ใดจะอธิษฐานอย่างไร แล้วแต่ความประสงค์ ข้อสำคัญให้เป็นไปในทางดีเป็นอันใช้ได้ ตักบาตรแล้วถ้าทำได้ควรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ถ้าไม่มีเวลาพอ ก็ขอให้ตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลก็ได้ นี่คือคำแนะนำในพิธีตักบาตรครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นหนังสือเรื่องพิธีกรรมพิธีการนี้ จึงเป็นพิธีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอีก เล่มหนึ่งอีกตำราหนึ่งซึ่งเป็นธรรมบรรณาการจาก ผู้กองหนานชัย ท่านผู้ชมท่านใด สนใจอยากจะนำไปศึกษาหาความรู้ก็ดี หรือจะเอาไปเป็นแนวการปฏิบัติ เพื่อศึกษาและนำไปสู่การปฏิบัติ ในฐานะที่ท่านเป็นมัคคนายกเป็นศาสนพิธีกรหรือว่าศึกษาเพื่อการเรียนรู้ ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับ หรือ ท่านจะเอาไป มอบเป็นธรรมบรรณาการให้แก่กับผู้ที่เคารพนับถือก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเล็กน้อยว่าในหนังสือเล่มนี้ มีพิธีการอะไรบ้าง พิธีไหว้พระสวดมนต์ พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีตักบาตร พิธีถวายสังฆทาน พิธีทำบุญทั่วไป พิธีการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชา พิธีการใช้พวงมาลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และพิธีสุดท้าย พิธีบายศรีสู่ขวัญ พิธีที่ 30 เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้พิธีการพิธีกรรมก็ติดต่อกับหนานชัยได้โดยตรงนะครับ สำหรับค่าบูชาครูนั้นอย่างไรก็ประสานกันโดยตรงเช่นเดียวกันนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจและก็ติดตามช่องรุ่งสารดีและก็ให้กำลังใจกับร้อยตำรวจเอกวีระชัยเครือนวลหรือหนานชัยใจอาสาครับสวัสดีครับผม